I wake up with the sun in my eyes, smiling wide at the morning sky.
เราเต็มที่มาก โรงเรียนเรามี Wi-Fi ให้ใช้นะฮะ
Every bird and butterfly
เอาเลยครับลูก เอามาใส่ของโอ้
whispers secrets passing by.
ย ครับ
This little world is big to me,
จริงเหรอ ไปมา
full of wonders, come and see.
มาช่วยกดหน่อย แล้วเอาถุงผ้าไปคนละ ใบเร็ว
Hop and giggle, dance around, make believe on magic ground.
เดี๋ยวไม่ใส่กลับบ้านนะเว้ย เดี๋ยวไม่มีใส่กลับบ้านกดอะไรเลย ครับแล้วกดอะไรจะได้ของไปลูก
Hey yo, let's explore new surprises at each door.
กดอะไร ไปเลยลูกจะได้ของเยอะๆลูก
I'm a dreamer, wild and free.
ไปยัง
That's the best of being me.
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ เอา
Chalky roads and paper hats,
ปกติเราขายใบละ 300วันนี้เราแจกนะครับลูก
sharing jokes with friends and cats, building castles in the sand,
ไม่ต้องสงสัยไม่ ต้องงงเดินมานี่เดินมา
holding stories in my hand.
เราแจกถุงผ้า กลับบ้านลูก
This little world is big to me,
ไอ้ที่ใส่อยู่บนหัวนี่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเรากำลังจะ
full of wonders, come and see.
เล่นเกมครับเดี๋ยวรอแป๊บ
Hop and giggle, dance
เดี๋ยวเล่นเกมค่ะ เดี๋ยวเล่น
ต่อครับต่อครับ
around, make believe on magic ground.
ผมคนจริงนะครับอาจารย์โอวันตินเกมออนไลน์เลยครับอาจารย์
Hey yo,
เติมตังค์อินเทอร์เน็ตยังลูก
new surprises at each door.
กดติดตามให้เติมตังค์อินเทอร์เน็ตด้วยนะ
I'm a dreamer, wild and free.
กระเป๋าลูก
That's the best of being me.
อยากได้เพราะเรารักสถาบันไม่ใช่อยากได้ของฟรีอันนี้อย่าลืมไปวางขายนะโรงเรียนนะขนมข้างใน
One day I'll grow, and that's okay. But I'll still keep the games we play with silly songs and happy feet.
เฮ้ยอันนี้มันน่า รักมากนะเวลาเราไปนั่งรถ
Every day feels bright and
ทัวร์เนี่ยเราได้ของแบบมาดูความสุข
เชิญเลยนะคะ
sweet.
เมื่อเช้าเราทำบุญด้วยกันอยู่เลยฮะ
This little world is
วันนี้เดินไปทางไหนก็คนยิ้มหมดเลยฮะมีรอยยิ้มหมดเลยผู้ปกครองก็มีความสุขเด็กๆก็มีความสุขนะครับนะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ จะได้มีพลังในการต่อสู้นะฮะต่อไปดูแลเด็กๆนะครับ แล้วเด็กๆเขาก็จะมีกำลังในการที่จะเรียนรู้ต่อไปขอบคุณมากนะครับ
Just wait and see.
อันนี้มันเป็นของที่ระทึกนะแกนแล้วได้เลยลูกสแกนปุ๊บได้ทันทีมันเป็นงานที่ระลึกนะมันไม่ได้ทำแล้วทำอีกนะลูกนี่ครับสมาคมผู้ปกครองกดปั๊บแจกปุ๊บกดปุ๊บแจกปั๊บนะฮะ
สแกนในนี้ลูกเข้าในเพจดีพักกับกระเป๋านะคะเป็นของที่ระลึกนะคะ